สำหรับริดสีดวงเด้อ เอาตัวนี้ไปใส่โลด ริดสีดวงนี้มีหลายวิธีປິ່นปัวเนาะ โดย โดยนำใช้หญ้าหรือนำใช้พืชที่หามาแต่ป่านี่แหละ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ริดสีดวงของเจ้าดีขึ้น โดยบ่จำเป็นต้องไปหาหมอ โดยบ่จำเป็นต้องกินยา คือสิมีน้อยคนเนาะสิรู้ว่าต้นอันนี้สามารถรักษาริดสีดวงได้ อันนี้คือหญ้าขี้หลอเนาะ สำหรับภาคใต้เขาจะเอิ้นหญ้าเพิน ต้นอันนี้นะมันมีสรรพคุณโคตรหลายเด้อ นี่สำหรับผู้ใดท้องเสียหรือท้องยื่งแบบยื่งท้องนะ ยื่งแบบตดจังซี่นะ เอายอดนี่ เอาประมาณสี่ถึงห้ายอด แล้วจ้ำเกลือนิดนึง แล้วก็ย่ำ ย่ำ แล้วก็กลืนกินน้ำมัน กลืนกินน้ำมัน ดีเลย หญ้านี่เนี่ยหาโคตรง่ายเลย ทุกภาคทุกมุมของเมืองลาวนี่มีเบิด ก่อนอื่นนะเราต้องมาเบิ่งว่าเราสิเอาส่วนใดของต้นอันนี้นะมาเป็นยารักษาริดสีดวง หนึ่ง เอายอด เอายอดของมันนี่ สอง เอาก้าน ก้านจังซี่เนาะ อันนี้คือต้น อันนี้คือก้านมัน เอาจังซี่เลย เอาจังซี่แล้ว เอาใบมันออกเบิด เอาใบมันออก แล้วขูด ขูดจังซี่ ขูดเอาขนทางนอกนี่ออกเด้อ ขูด ขูด ขูดให้ได้หลายที่สุด เท่าที่ขูดได้นี่แหละ ขูดแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ จีก จีกเอาเปลือกอยู่นอกเด้ จีกจั่งซี้ เห็นบ่ จีกจั่งซี้ นี่เอาตัวนี้ หามันได้หลายเลย เอาตัวนี้ แล้วก็ยอดมัน ให้เอาปริมาณที่เท่าๆกันนี่แหละ เอาแล้ว นี่ ครก ครก ถ้าเป็นครกที่ใช้แล้วให้ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาด บ่ซั้นมันจะแสบดาก ตำโลด เฮาได้แล้วสมุนไพร นี่ สำหรับริดสีดวงเด้อ เอาตัวนี้ไปใส่โลด ใส่ทุกมื้อแฮ่งดีแหละ สิบีบให้เบิ่ง มีน้ำ นี่ยาของมัน ตัวนี้แหละ ไผที่เป็นริดสีดวง ลองเอาไปใส่เด้อ บ่ฮอดอาทิตย์มันก็ดีแล้ว เบิ่งแล้ว ให้กดติดตามแหน่